สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปเกาะขามครับผม นี่ครับมาจอดรถตรงนี้นะครับ ที่จอดรถ อ๋อ นี่บัตรคิวครับ ผู้ใหญ่สามร้อยครับ เด็กสองร้อยห้าสิบ มีร้านข้าว มีห้องน้ำครับ นี่ไงเดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวนี่ นี่ข้าวอะไรครับอ่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดอ่ะ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้มเลือดหมู
ฝนมันตก
อันห่อใบตองนี่อะไรครับ
ข้าวเหนียวสังขยาจ้ะสิบห้าบาท
อ๋อขนม ไหนเรือจอดตรงไหนชี้สิ ชายหาดเล่นน้ำได้ แล้วก็เดินไปทางไหน ชายหาดเล่นน้ำได้ ตรงนี้ดำดูปะการัง เช่าเตียงผ้าใบ เรือคายัก กิจกรรม พื้นที่อันตรายห้ามลงเล่นน้ำ จุดชมวิว ชี้หน่อย ชี้หน่อย จุดชมวิว แล้วก็จันผาร้อยปี เลี้ยงเดินรอบเนี่ยเนี่ย ต้องเอาน้ำไปนะ แผนผังครับ เกาะขาม อย่างเงี้ย
อันนี้มีกี่คน
สองครับ
มามาไปนั่งหน้าเลย นั่งหน้าเลย นั่งหน้าได้นะลูกไปนั่งหน้าไปลูก
นั่งคอยกันครับ จุดพักคอยเรือ เดี๋ยวไปขึ้นตรงนี้ เรือ เรือมาแล้วครับ นู่นครับ อันนี้ อันนี้เกาะแสมสาร จุดชมวิวอะไรนะ
เข้ามาจอ
เขาหมาจอครับ โน่น
ตรงนี้นี่ไม่แต่เกาะขามนะครับ มีเกาะไทยเกาะ
เห็นบอกว่าสิบห้านาทีครับ เดี๋ยวรอดู ใกล้ถึงยัง ถึงแล้วครับ สิบห้านาทีจริงๆด้วย
ค่อยๆดึงไปให้หย่อนนิดเดียวแหละปลดออกแล้ว ค่อยๆดึงไป ค่อยๆ
ขึ้นปุ๊บไปถ่ายถ้ำก่อนเลยนะครับ ฝั่งนี้ น้ำใสครับ ไปดูครับ มีอะไรมั่ง มีเรือแล้วครับอย่างหนึ่งเนี่ยเรือ เสื้อชูชีพฟรี เสื้อครับ เสื้อฟรีครับ ปฐมพยาบาล หน้ากากห้าสิบบาท เสื้อสี่สิบมัดจำหนึ่งร้อย เรือหนึ่งร้อยต่อชั่วโมงรองเท้าห้าสิบบาท เครื่องดื่ม ร้านค้าครับ มี อันนี้ฝรั่งครับ อันนี้ อะไรเนี่ยส้มตำ อันนี้ ข้าวผัด อันนี้ไส้กรอก อันนี้กาแฟ อันนี้น้ำ อันนี้ อาหารตามสั่งครับ ห้องน้ำ ประมาณนี้ครับ อันนี้ฝั่งห้ามลงเล่นน้ำครับ นี่ ลงไปหินเยอะครับเดี๋ยวหอยบาด จุดชมวิวครับ จุดชมวิวจันผาร้อยปี ต้นนี้มั้งครับ ป้ายหลุดแล้วไม่ใช่ป้ายหลุดป้ายลอกไปแล้ว ร้อยปีต้นแค่นี้เองเหรอ <laughs> นี่ครับจันผาร้อยปีน่าจะตรงนี้ครับ นู่นด้วย โอ้หลายต้นครับ เต็มไปหมด ทางขึ้นครับ นู่นครับเดินมาจากตรงนู้นครับเมื่อกี้ฟึดปึ๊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 ด ร้านค้าอยู่แถวนี้ อ๋อนู่นใช่ไหมขาวๆเนี่ยร้านกาแฟ นู่นครับมาจากแถวนู้น ถึงแล้วครับ ไม่ไกลครับ มาได้ทุกเพศ ทุกวัย ฮะอ๋อยังยัง ยังไม่ถึง โอ้น่าจะอันนู้น นู่นนู่นน่าจะอันนู้นครับ อ๋อคิดว่าแค่นี้ ไปอีกไปอีก นี่นี่เดี๋ยวช่องนี้เห็น อ๋อนี่ครับนี่ครับ โอเค ครับอันนี้น่าจะชัวร์ครับ นิดเดียวครับผมไม่ไกล ถึงแล้ว เอ้าลงคนละทางครับนี่ลงทางนี้ จุดอันตรายโปรดระมัดระวัง เป็นอย่างนี้ โอ้หน้าผาครับ ตกได้ครับผม โอเคครับ ทางลงครับคนละทาง ปุ๊บชายหาด กูดผีครับ ทางเรียบนะครับ นิดเดียวครับไม่ไกลนี่แค่นี้เอง มาทะลุตรงนี้ครับ นี่ นี่ทางเดินไป นี่ทางเดินกลับ มาดูถ้ำครับถ้ำเป็นยังไงครับ ไหนดูเนี่ย อ๋อดูนี่ครับ นี่ครับถ้ำครับ เรือมาแล้วครับ เรือกลับเที่ยวแรกเที่ยงครึ่ง เอ้ยคนก็มาเรื่อยๆนะครับเนี่ย มี อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ไม่รู้กี่บาทเลยวะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับผม